สวัสดีครับนักเรียน อ่า วันนี้เราก็ได้ขึ้นบทใหม่แล้วเนาะ ซึ่งเป็นบทที่ห้านะ ชื่อเรื่องร้อยละ อย่างแรกเลยให้นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาเนาะ อ่า เอาขึ้นมายังครับ เอาขึ้นมาแล้วเปิดหน้าไปที่หน้า ยี่สิบเอ็ด เลยเนาะ อ่า ใครไม่เปิดเปิดเร็ว เปิดแล้วเนาะ อ่ะ เมื่อพร้อมแล้วเราไปกันเลย อ่ะ หัวข้อที่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ การอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหม่นะ นัก นักเรียนไม่เคยได้ยินชื่อมัน แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ย เรื่องพวกนี้มันแฝงอยู่ในตั้งแต่ป สี่ แล้ว แต่เราแค่ยังไม่รู้จักว่ามันเรียกว่าอะไรเนาะ เขาบอกว่าพิจารณาส่วนที่ระบายสี อ่ะ หน้าที่นักเรียนดูซิว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ แบ่งออกเป็นกี่ส่วน อ่า นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ นับงี้ตายแน่เลย ใช้ความรู้ทางคณิตสิ แนวนอนมีสิบช่อง แนว แนวตั้งล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ สิบช่อง แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้แบ่งออกเป็น สิบ คูณ สิบ ก็ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อย ช่อง หรือว่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ช่อง หรือว่า หนึ่งร้อย ส่วนเนาะ หรือถ้าใครไม่รู้ก็นับไปเลยได้ร้อยช่องนั่นแหละ แบ่งออกเป็นร้อยส่วนเท่าๆกัน ทีนี้ส่วนที่ระบายสี นักเรียนลองนับซิ อ่ะ ครูให้เวลานับ อ่า ได้ไหม อ่า ลองนับ ลองนับ ไหนใครได้สามสิบสองมั่ง อ่ะ ใครได้สามสิบสอง เก่งมาก โห เก่งนะ สุดๆ เขาบอกส่วนที่ระบายสีเนี่ย ก็คือ สามสิบสอง ใช่ไหม เราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้นักเรียน ก็คือเศษ สามสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย โดย สามสิบสอง เนี่ยก็คือส่วนที่ ส่วนที่ระบายสีหรือว่าแรงเงา ส่วน หนึ่งร้อย เนี่ยก็คือแบ่งออกเป็นร้อยส่วน แบ่งออกร้อยส่วน ลายมือครูสวยมาก อ่ะ พอเข้าใจเนาะ ทีนี้เขาบอกว่าเศษ สามสิบสอง เศษ สามสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย เนี่ย เราจะไม่เรียกว่าเศษส่วนแล้ว เราสามารถเขียนมันอยู่ในรูปแบบร้อยละ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ได้ โดย เศษสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยสังเกตนะจะเห็นว่ามันเป็นส่วนด้วยหนึ่งร้อยจำไว้จำไว้ส่วนด้วยหนึ่งร้อยเศษสามสิบสองเราจะเรียกมัน อีกแบบหนึ่งได้โดยเรียกว่าร้อยละสามสิบสอง ทำไมเรียกร้อยละ เพราะว่าตัวส่วนมันเป็นหนึ่งร้อยอาจจำไว้ ทีนี้ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็พูดได้เหมือนกันก็เรียกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าตอนนี้นักเรียนมีสองศัพท์ใหม่ที่นักเรียนต้องรู้นะก็คือคำว่าร้อยละแล้วก็เปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะต่อมา ทีนี้พิจารณารูปที่ระบายสีรูปนี้ก็รูปเดิมนั่นแหละแบ่งออกเป็นกี่ส่วนร้อยส่วนเท่าๆกันทีนี้ส่วนที่แลเงาล่ะเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันคือเศษแปดส่วนหนึ่งร้อย แต่เราจะไม่เขียนในรูปเศษส่วนแล้วนักเรียน เราจะเรียกมันเป็นศัพท์ใหม่ในวันนี้ก็คือร้อยละและเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเศษแปดเศษแปดส่วนร้อยเนี่ยมันก็คือร้อยละเท่าไหร่ ร้อยละ แปด อ่ะแป๊บหนึ่งนะครูเขียนไม่สวยร้อยละแปดหรือ แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะแป๊บหนึ่งเนาะครูเขียนให้สวยๆดีกว่า หรือแปดอะไร แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาเขียนมาให้แล้วนักเรียน เนี่ยเขาบอกว่า ร้อยละแปด หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงเป็นร้อยละแปดและ แปดเปอร์เซ็นต์ สังเกตตัวส่วนจะเห็นว่ามันหนึ่งร้อยใช่ไหมแปดก็มาจากตัวเศษ อ่าจำไว้เนาะ นี่เขาบอกว่าร้อยละแปด หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ เขียนในรูปเศษส่วนได้ก็คือเศษแปดส่วนหนึ่งร้อยนั่นแหละก็คือไปกลับไปมาได้อะ เศษแปดส่วนหนึ่งร้อยจะเรียกว่าร้อยละแปดก็ได้หรือจะเรียกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ไม่ผิดเรียกได้สามแบบเลยเนี่ย ทีนี้เขาบอกว่า อ่าเขาบอกว่า เศษส่วน ที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยสามารถเขียนในรูปร้อยละและเปอร์เซ็นต์ได้เห็นไหมเหมือนที่ครูพูดเลย และ ร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์สามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนที่เป็นหนึ่งร้อยได้ก็คือไปกลับไปมาได้นั่นแหละกลับจากเศษส่วนไปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์หรือกลับจากเปอร์เซ็นต์ร้อยละไปเศษส่วนได้มันได้เหมือนกันจะกลับไปมาได้หมดเลย ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่นักเรียนต้องรู้เนาะก็คือเปอร์เซ็นต์เนี่ย เปอร์เซ็นต์เนี่ยเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นักเรียน ให้นักเรียนเอาดินสอขึ้นมาเนาะขีด slash และเขียนเครื่องหมายกลมๆข้างบนและข้างล่างเนี่ยเราจะเรียกว่าเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ เวลาอ่านก็อ่านว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ เช่นเช่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขียนแทนด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องหมายนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวิธีอ่านเนาะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขียนแทนด้วยอะไร เจ็ด แล้วก็เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ เขียนแทน เขียนแทนเป็นตัวหนังสือด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะพอเข้าใจเนาะไม่ยากนะไม่ยาก ทีนี้ ปฏิบัติกิจกรรมลองมาดูกันเลยครูทำให้เนาะข้อแรกเขาบอกว่า เขียนแสดงส่วนที่ระบายสีในรูปเศษส่วนร้อยละและเปอร์เซ็นต์ หน้าที่นักเรียนเนาะดูก่อนว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้รูปสี่เหลี่ยมนี้ แบ่งออกไปกี่ส่วน ร้อยส่วนแรงเอากี่ส่วนนับเร็วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองส่วนจากร้อยส่วนก็คือเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยจะเห็นว่าตัวเศษคือสิบสองตัวส่วนคือหนึ่งร้อย สามารถเรียกเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ก็คือร้อยละสิบสองหรือว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์เขียนเป็นสัญลักษณ์คณิตได้อย่างนี้เนาะอ่ะอีกข้อหนึ่ง แบ่งออกเป็นกี่ส่วนหนึ่งร้อยส่วนแรงเอากี่ส่วนครึ่งหนึ่งก็คือห้าสิบก็คือได้เศษห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยตัวเศษเท่ากับห้าสิบตัวส่วนเท่ากับหนึ่งร้อย ก็สามารถเรียกเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้แล้วก็คือร้อยละห้าสิบหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เองง่ายๆไม่ยาก อ่ะข้อสามข้อสี่ลองทำเนาะ ส่งไหมอยากส่งไหม อ่ะถ้านักเรียนดูหลายคนครูจะไม่ให้ส่งแต่ถ้าดูน้อยครูจะให้ส่งเป็นการบ้านไปตามเพื่อนมาดูนะตอนดูอ่ะ อ้าว อันนี้ครูก็ทำให้เหมือนกัน เขียนในรูปร้อยละและเปอร์เซ็นต์ อู้อู้ อ่ะนี่ เศษสามสิบหกส่วนหนึ่งร้อยข้างบนอ่ะข้างบน อันที่เราทำข้างบนเนี่ย เศษส่วนเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์อันนี้เราจะเป็นเศษส่วนแปลงเหมือนกันไม่มีรูปแล้วก็คือเศษสามสิบหกส่วนหนึ่งร้อย เศษสามสิบหกส่วนหนึ่งร้อยเรียกเป็นร้อยละเปอร์เซ็นต์ได้อย่างได้แล้วเพราะตัวส่วนมันเท่ากับหนึ่งร้อย มันก็คือร้อยละสามสิบหกหรือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะเศษ ห้าส่วนหนึ่งร้อย ตัวเศษเท่ากับห้าตัวส่วนเท่ากับหนึ่งร้อยก็เรียกเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้แล้วก็คือร้อยละห้าหรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ กลับกันอีกข้อหนึ่ง เศษแปดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยตัวเศษแปดสิบห้าตัวส่วนหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยแล้วก็เรียกเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ก็ ร้อยละแปดสิบห้าหรือว่าแปดสิบเอ้ยพูดผิดแปดสิบร้อยละแปดสิบเก้าหรือว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เออเนาะ อ้าวที่เหลือลองทำนะส่งไม่ส่งเดี๋ยวว่ากันถ้าคนดูเยอะไม่ต้องส่งถ้าไม่มีคนดูคนดูน้อยแค่ สามสี่ คนเดี๋ยวครูให้ส่งทั้งห้องเลย อ่าทีนี้เขียน ในรูปเศษส่วน อันนี้กลับกันแล้ว กลับกัน ให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าร้อยละจะแปลงกลับไปเศษส่วนได้ไง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็คือเศษ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็คือร้อยละมันก็คือส่วนหนึ่งร้อยนั่นแหละง่ายๆ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เศษสิบแปดส่วนร้อยละไอเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยละก็คือร้อยละส่วนร้อยละร้อยเออ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเศษเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยแค่นี้เอง เอาข้อที่เหลือลองไปทำอุ้ยเฉลยแล้วข้อหกลองไปทำเนาะนี่เองแค่นี้มีวันนี้มีแค่นี้เองลองไปทำกันดูนะครับอย่าลืมนะตามเพื่อนๆมาดูถ้าคนดูน้อยเดี๋ยวครูจะให้เป็นการบ้าน อ่าวันนี้พอแค่นี้นะครับบ๊ายบาย